นี่ครับนี่ครับ มาแวะที่นี่ที่ ที่ที่ศาล ศาลเจ้าพ่อกวนเจ้าพ่อกวนอูนี่นี่โอ้นี่นี่นี่โอ้ชมบรรยากาศโอ้ชมมันมีร้านขายของเต็มเลยครับ นะเที่ยวkohsamuiกันสนุกสนุกครับเนี่ยมาช่วงเย็นๆแล้วครับวันนี้เนี่ย นะนนหาดหาด ไอ้ตรงบ้านหัวหาดบ้านหัวถนนอยู่ตรงโน้นนะอยู่ตรงโน้นนะมาแวะแวะแวะศาลศาลเจ้าพ่อกวนอูนี่ไปชมบรรยากาศนี่นี่โอ้สวยมากเลยนี่ครับ โอ้นะนะสไตล์ที่ที่เมืองจีนนะ นี่ก็ทำนะ ใช่ป่ะ นะ ใช่ป่ะ นะ มาถ่ายภาพในชมสนุกสนุกนี่บรรยากาศช่วงเย็นๆ นี่ครับ นี่ครับนะ นะ โอ้ ยิ่งใหญ่มากเลย นะ ยิ่งใหญ่มากเลยโอ้สวย นะมีร้านขายของเต็มเลยครับมีร้านขายของ นะ นะ นี่ครับ บรรยากาศ สวยมาก สวยมาก สวยมากเดินเขายืนอยู่ข้างหน้าเฉยๆ นี่ครับเขายังไม่เปิดประตูนะ ค่อยเปิดประตูลูก นะ ยืนอยู่ตรงนี้พอ นี่ครับโอ้สวยมากเลย โอ้ เขาปิดนะ บรรยากาศนะโอเคนะยังไงแวะมาเที่ยวkohsamuiแวะมาเที่ยวชมได้พักผ่อน นี่ครับโอ้ เทพกวนอูนี่ มาถึงมาถึงที่ มาถึงที่นี่ นี่ นี่ เขามีเขามีนั่นด้วยเขามีแบบว่าประวัติเนี่ย มีสามภาษานะ มีภาษาไทยภาษาภาษาจีนนะ มีภาษาฝรั่งอังกฤษนะ อยู่ตรงนู้นประวัติครับเป็นประวัติ นี่ครับ เป็นประวัติของของ ของเทพกวนอูนะ โอ้ยิ่งใหญ่มากสวยมาก นะ นะ บรรยากาศสุดยอด โอ้ ยิ่ง เยี่ยมมาก เยี่ยมมากบรรยากาศนี่สุดยอดโอ้เยี่ยมมากมาเที่ยวชมกันดู พักผ่อนนะเที่ยวkohsamuiก็มานะ บรรยากาศดีมาก สุดยอดนักท่องเที่ยวนี่นักท่องเที่ยว กำลังก็มาโอเคครับนะ นะ นายายก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ครับนะเที่ยวkohsamuiครับนะ นะศาลเจ้าพ่อกวนอู โอเค นะเยี่ยมนะ สุดยอดโอ้